สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรานะ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็มาแล้ว สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานมาแล้วหลายสมัย ก็จะมาดูดวงให้กับทุกคน
อาจารย์ท๊อปด้วยละค่ะ
นะ อืม เพียงคนละ
สวัสดีนะคะอาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์ค่ะ
ผมอาจารย์ท๊อปณเมตตามหานิยม นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ อย่าลืมครับทำตามกติกามารยาทกลาง แชร์ออกไป นะเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะอย่าลืมครับ นะอย่าลืมครับนะ กดแชร์ออกไป เอามาแล้วเหรอ
แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้เดี๋ยวตอบให้นะ รอแป๊บหนึ่งรอจานโอก่อน จานโอกำลังแชร์ นะ
อาจารย์ท๊อปแชร์
จานท๊อปแชร์ไปหมดแล้วนะ
งั้นโอต้องไม่อาจารย์โอไม่ต้องแชร์แล้วดิ หืม
ก็อาจารย์โอกำลังแชร์รอแชร์ก่อนนะ ให้มีคนเข้ามาประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนก่อนเดี๋ยวตอบให้นะ กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชีเรน คำถาม กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน
ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ครอบคลุมระยะเวลา สามวันค่ะ
กดแชร์ออกไป เร็ว
เหนือจานท็อปเล่งโง่เลยนะเนี่ย
ไม่แชร์ให้คนอื่นรีบแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ อืม คือคนเข้ามาดูมันมีหลายลูกตาแต่ช่วยแชร์กันด้วยเนอะนะให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเดี๋ยวตอบให้นะรอแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแชร์ก่อน อย่าลืมคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะเมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยซีเรน
มา มา มีกี่คนมีกี่คน
มีมา มีมาคนเดียว
คุณวิทย์ยี่สิบสาม คนชื่อกวางคิดยังไงกับผมครับ
เดี๋ยวดูให้นะ เขายังไม่แน่นอนนะครับหลายๆอย่างก็ไม่มีอะไรแน่นอนไพ่สองเหรียญนะ
ไพ่เหมือนเขาสับสนลังเลใจไม่รู้จะเลือกอะไรดีนะคะ
คือยังไม่แน่นอนครับบอกตรงนะเขาคิดยังไงคิดไม่แน่นอน
คิดโลเลอ่ะ คิดแบบ
รู้เลย
ลังเลอ่ะ
อ่าอย่าลืมครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชี้เล่นและตามด้วยคำถามถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
แชร์แล้วแป้งไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักคะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกัน
ความรักสถานะไม่ชัดเจน
ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเรา
คือตอนนี้คือต่างคนต่างขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เลย
ยังต้องการความเป็นอิสระสูง สามวันนี้นะ
ตอนเนี้ย
นะ
ตอนนี้คือเขาขอความคิดเขาใช่ไหม
เออยังต้องการความเป็นอิสระ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรัก เขาบอกว่าความรักเนี่ย อย่าเพิ่งไปโฟกัส โฟกัสเรื่องงานก่อนเรื่องเงินก่อนนะคะ
อืม
เพราะมันสำคัญกว่าเยอะเลย อืม
ในยุคโควิดอย่างนี้บอกบอกตรงนะเงินทองหายากนะเออ
ใช่ ถ้ามีชีวิตคู่แล้วมันเรื่องเงินมันเอาไม่รอดอะ ชีวิตคู่ก็พังนะ
พังหมดอามาแล้วนะ
อืม คุณอัดสิบเก้า จะตัด เอาขาดไหม
ไม่ดูครับเรื่องตัดครับข้ามไปเลยครับไม่ได้สนใจครับไม่ดูเรื่องนี้
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอาจถามมาใหม่นะคะ ถามเรื่องอื่นเนาะ
อืม
เรื่องท้องไม่ดูเนื้อคู่ไม่ดูนะคะ ถ้าถามความรักสั้นๆขอสถานะด้วย
อ่าดูสี่สิบดีกว่า
ใช่แล้วแอนสี่สิบโสด แอบชอบน้องที่ทำงานจะได้คบกันไหมคะ
คือคำว่าแอบชอบ
เขาจะได้คบกันไหม
ต้องคุยกันก่อน
เขาบอกว่าต้องคุยกันค่ะ ผู้ผู้ชายคนนี้อัธยาศัยดีนะ
ต้องไปคุยกัน
ถ้าได้เป็นแฟนนะก็โชคดีนะคะ เพราะเขาจะเอาใจเก่ง ถามว่าจะน้องที่ทำงานจะได้คบกันไหม
ไพ่มันออกมาดีอ่ะแค่นั้นแหละบอกตรงว่าถ้าถ้าคุณ
ต้องคุยกันก่อน
ต้องเข้าไปคุยกันก่อน
คุณอาจความรักโสด
ไม่มียังมันมันต้องคุยผ่านโซเชียลอ่ะรู้รู้แค่เนี้ยนะช่วงนี้
อันนี้เป็นการติดต่อสื่อสารนะคะทางโซเชียล
อืมมีแค่เนี้ยคือมันยังไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะไพ่สองดาวอุปสรรคก็เยอะปัญหาก็เยอะช่วงนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
เหมือนยังไม่รู้จักกันชัดเจนอะไรประมาณนี้นะอืม
มันไม่ชัดเจนนะนะอ่าพูดตรงๆนะ กดแชร์ออกไป
คุยคุยกันไปก่อนนะคะ คุยกันไปก่อน
กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามได้ชื่อเล่นและตามได้คำถามมา ชื่ออะไร
ขอบคุณค่ะน้องเขาไม่คุยด้วยพยายามแล้ว อ๋อ
อ๋อต้องไปต้องคอยลอง
เอ้ยหรือว่าเขามีครอบครัวแล้ววะ
อืม
คิงนี่ส่วนใหญ่มีครอบครัวแล้วนะ
อืมเขาคงมีแฟนแล้วล่ะนะเออมาครับ
คุณไมค์ค่ะ จะทำยังไงให้คนชื่อโจ้ชอบเราคะ สถานะคนคุยค่ะ ลองดูก่อน
ก็ มันมันยังไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะพูดตรงๆอ่ะมัน
เอาอินไปไหม อินไง
คือถึงเราแนะนำไปมันมันอยู่ที่ว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูแป๊บนึง
คืออินมหาเสน่ห์นี่ช่วยทำให้ความรักสมหวังได้นะคะ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไรก็หาไม่เจอตรงนั้นนะงงเหมือนกันนะ
อืม โอ้
อ่ะเดี๋ยวช่วยถือทิชชู่ก่อน
เอาพระตรีมูรติบูชาดีกว่านะรู้จักตรีมูรติเทพไปเทพแห่งความรักอ่ะ นะ รู้จักไหม
ต้องออกมาไหม
แล้วแต่จะเอาออกให้บูชาก็ได้ก็แล้วแต่นะ ก็แนะนำแล้วตรีมูรติเทพ
พระตรีมูรติที่เขาไปไหว้กันที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อะค่ะ คุณไม่ต้องไปไหว้เลยนะ มีนี่เอาเอาไว้เลี่ยมห้อยคอเลยเนี่ย
อัน อันนั้น อันนั้นรู้สึกเขาจะเรียกว่ามหาศิวะปังปัญจมุขี อันนี้คือตรีมูรติแท้ๆคือศิวะนารายณ์พรหมแท้ๆขอกดแชร์ครับถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์นะ ขอกดแชร์ออกไปครับ
อ่ะ ถึงไหนละ ขอบคุณน้องของไม้ทำไงให้คนช่วย คุณเฟิร์นยังไม่ได้แชร์เลยเนาะ
อืมแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
เรื่องเรียนจะจบทันตามที่หวัง เราดูสามวันนะคะ คำถามอะไรที่ถามก็คือจะอยู่ในช่วงสามวันนะคะ อย่าลืมนะ
ผมแนะนำพระตรีมูรติก็ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละนะก็คือ ของดีของจริงอ่ะ เป็นแบบว่าแบบฮินดูแท้ๆนะทรงเนี่ยเป็นแบบฮินดูแท้ๆอ่ะพูดตรงๆเลยเป็นมหาศิวะนารายณ์พรหม ของแท้นะครับนะ เนี่ยผ่านพิธีเบิกยานบารมีองค์เทพมาแล้วนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับนะ คือถ้าคุณว่าจะถามว่าจะทำยังไงแล้วคุณอยู่เฉยๆคุณก็ไม่ได้อะไรแต่ถ้าคุณเอ่อลองเสี่ยงนะบูชาองค์เทพเพื่อขอบารมีท่านในการเชื่อมความรักหรือปู่เจ้าสมิงพรายเจ้าตำราเอ่อลิลิตพระลอโอ้
อ่าเสน่ห์
อืมนะเนี่ยเสน่ห์นะปู่เจ้าสมิงพรายตำนานลิ้นพระลอลองอ่านดูแล้วกันนะถ้าคนที่รู้เรื่องความรักจะรู้ว่าพระปู่เจ้าสมิงพรายอยู่เบื้องหลังพระเพื่อนพระแพงนะเรื่องความรัก อืม
พ่อพระเพื่อนพระแพงขอให้ปู่ฤาษีอ่ะ
อ่ะจารย์โอถือเสียเนี่ยปู่เจ้าสมิงพรายก็คือว่าพระเพื่อนพระแพงเนี่ยเป็นคนขอขอว่าให้ความรักสมบูรณ์เอาแค่นี้แหละแต่ว่ามันสมบูรณ์ยากเพราะว่าบุพกรรมมันสร้างมันไม่ค่อยดีเอามา
คุณหนึ่งอายุยี่สิบเก้าจะได้แต่งงานอายุเท่าไหร่กับที่เราเราดูแค่คำถามเดียวนะคะแล้วเราก็ดูแค่สามวันเมื่อกี้เราบอกไปแล้ว
และสามวันด้วย อืมคือลักษณะแบบไหน
เรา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 แต่งงานอายุเท่าไหร่กับคนลักษณะแบบไหน
จบเลยไม่ดู คือเราไม่ดูนะครับ
อันนี้ควรดูส่วนตัวนะคะ
มาครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ละเอียดขนาดนี้ควรดูส่วนตัวค่ะเพราะว่าข้างหน้าเนี้ยดูกันแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อืม ดูใบเดียวดูแบบเออนะอยากดูแบบเต็มเต็มมาจัดด้านหลังครับ
เอาแบบถามไม่อั้นนะคะ
อืม อ่ะติดต่อ
ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะข้างหน้านี้ไม่ดูสัมผัสจิตนะ อืม
อ่ะติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าถ้าคุณอยากรู้ลักษณะอะไรต้องไปดูด้านหลังครับดูด้านหลังอย่างเดียวเพราะว่ามันใช้ไพ่สิบใบไม่ไม่ได้ใช้ไพ่ใบเดียวนะและอายุเนี่ยต้องตีต้องมาดูแบบเต็มสูตรครับนะอืม แบบพลังจิต คือถ้าอยากดูแบบจัดเต็มก็ดูเต็มไหมครับนะเอาสิบนาทีกว่าแล้วหมดเวลาเดี๋ยวจะไปที่
เพจเพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
รายการ
และเพจต่อไปเพจยิปซีโอสิริกรค่ะ
อืม